โอเคครับ ตอนนี้เรามากลับมาพบกัน ในหัวข้อของ Minimal Processing ในตอนที่ สี่ นะฮะ ในตอนที่ สี่ ของ Minimal Processing เนี่ย เราก็มาพูดกันต่อว่ามีกระบวนการอะไรอีก อันแรกของคลิปตอนที่ สี่ เราจะพูดถึง Air Ion Bombardment นะครับ ซึ่งอันนี้จะมันมันจะไม่ได้เป็นอะไรที่มัน เขาเรียกว่าอะไร เป็นหัวข้อที่ใหญ่มากนะ มันจะพูดนิดนึงก็คือว่า เออ ในปี ช่วงทศวรรษที่ เก้าสิบ ก็นานแล้วเนาะ นะครับ ก็ มีการลองวิจัยดูซินะครับ สามสิบ ปีที่แล้ว สามสิบ เกือบเกือบสามสิบ ปีที่แล้วว่า เอ่อ เอ่อ ลอง พ่นดู ว่า อืม พ่นอากาศที่มีประจุลบ ไปบนบนผิวเลี้ยงเชื้อเป็นยังไง เขาบอกว่ามันสามารถที่จะฆ่าเชื้อ ได้นะ ฆ่าเชื้อทั้งแบคทีเรียแกรมบวกแกรมลบ ฆ่าเชื้อยีสต์ได้หมดเลย นะครับ โดยที่ว่าหลักการคล้ายๆเครื่องฟอกอากาศนี่แหละ ก็คือ อ่า ปล่อยกระแสความต่างศักย์สูงนะครับ ปล่อยมีประจุไฟฟ้าที่มีปลายแหลม แล้วก็ มีผิวตัวนำที่ต่อสายดินเอาไว้ใช่ไหม เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็ปล่อย ปล่อย แล้วก็ไฟฟ้าก็พยายามจะวิ่งลงดินใช่ไหม พอมันต้องการจะวิ่งลงดินปุ๊บมันก็วิ่งมา วิ่งมาเกาะ มันจะพยายามมาเกาะที่ตรง ตรงตัวนำที่ต่อสายดินเอาไว้นั่นแหละ แล้วก็เอาอาหารเนี่ยวางไว้ข้างบน มันก็เลยวิ่งมาแล้วก็มาเกาะที่ผิวอาหาร ทีนี้ไอ้ตัว อากาศที่มันเป็น อ่า หรือว่าแก๊สต่างๆเนี่ยที่มันโดนขั้วนะแล้วก็เป็น ไอออนประจุลบเนี่ย พอสัมผัสเนี่ยมันก็จะทำให้เกิดเป็น อ่า ลักษณะเป็น superoxide radical ion ขึ้นมานะครับ ก็ ทำลายพวก cell membrane ซึ่งตัวเนี้ย มันได้ผลเอฟเฟกต์คล้ายๆกับ Pulse Light นะครับ แต่ Pulse Light ได้รับความนิยมมากกว่า ก็ใช้ได้เหมือนกันในการเก็บรักษาผักผลไม้ นี่ก็ข้ามไปเพราะว่ามัน ไม่ได้มี การพูดถึงเยอะนะ อันที่มันมีการพูดถึงเยอะอีกอันนึงเนี่ยที่พูดถึงเยอะเลย นะครับ คือ Pulse Electric Field เครื่องมือหน้าตาเป็นแบบนี้ อันนี้เป็นเครื่องมือ ลักษณะน่าจะ อ่า ไพลอต อยู่เนาะนะครับ คือเป็นโรงงานต้นแบบอยู่ ก็ ลักษณะของ สเกลมันอาจจะผลิตขนาดเล็กได้นะอันนี้ ลักษณะของเครื่องเนี่ยจริงๆแล้วตัวเครื่องเนี่ยไม่ได้มี ไม่ได้มีอะไรไปมากกว่าแค่ตรงนี้นะครับ เห็นตรงที่ ลากให้ดูไหม จริงๆคืออาหารที่มันไหลผ่านเนี่ย มันจะต้องมีการไหลผ่าน ขั้วไฟฟ้านะครับ ตรงนี้ นั่นเอง ตัวนี้จะต้องจ่ายไฟแรงสูงให้กับอาหาร โดยที่ว่า ตัว ตัวเล็กๆที่อาหารมันอยู่ตรงนี้ มันคืออะไร มันลักษณะเป็นแบบนี้เนาะ ก็คือ มันจะมีส่วนที่ เป็นนี่คือท่อเนาะจริงๆมันมันจะเป็นท่อ เป็นท่อเลยเราไม่เห็นข้างในหรอกแต่นี่เขาผ่าให้ดูในท่ออาหารก็อาจจะเป็นอะไรเหลืองๆเนี่ยเป็นเม็ดที่มันวิ่งมา ทีนี้ ไอ้ตัวนี้จะต้องเป็นฉนวนสีน้ำเงินเนี่ยจะต้องเป็นแหวน ลักษณะเป็นแหวนที่มีฉนวน แล้วก็ จะต้องมีขั้วนะครับ มีขั้วตรงสองอันนี้จะเป็นขั้วแล้วก็มีขั้วตรงกลาง เพราะฉะนั้นไฟฟ้าเนี่ยมันก็จะไหลผ่าน ผ่านบริเวณนี้มาเพราะว่าตรงนี้เป็นฉนวนใช่ไหมสีน้ำเงินนี่เป็นฉนวน มันก็ไหลผ่านไปที่ขั้วตรงกลาง แล้วขั้วตรงกลางนี้ก็ก็จะเป็น อ่าเป็นขั้วที่ไฟมันมันวิ่งออกไปเนาะเพราะฉะนั้น อาหารเนี่ยก็จะถูก ถูกไฟฟ้าวิ่งผ่านในตอนช่วงที่มัน มันถูกสูบผ่านท่อนี้มาถึงตรงจุดที่เป็นสีน้ำเงินนี้พอดี ก็เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะเกิดกระบวนการ electroporation เกิด การเป็นรูของผิว ของจุลินทรีย์นี่แหละนะครับ มันก็จะตายได้ เอฟเฟกของ Pulse Electric Field คือทำให้เกิด electroporation เกิดการเปลี่ยนแปลงของเซลล์ที่ ที่ผิวของเซลล์ทำให้มันควบคุม อาหาร หรือน้ำเนี่ยที่มันเข้าออก หรือว่าของเสียมันเข้าออกในเซลล์ควบคุมไม่ได้ มันอาจจะเหี่ยวตายหรืออาจจะเป่งเต่งแล้วก็แตกอะไรเงี้ย ทีนี้ลักษณะของ pulse เนี่ย มันมีความสำคัญเนาะ pulse ที่เราเราใช้เนี่ย มันคือ pulse ของความ สนามไฟฟ้าความเข้มสูงมัน high voltage นะ มันจะอยู่ในช่วงระหว่าง ยี่สิบถึงแปดสิบ กิโลโวลต์ ยี่สิบ กิโลโวลต์นะ คือเท่าไหร่ คือ สองหมื่น ถึง แปดหมื่น โวลต์ ต่อระยะเท่าไหร่ ต่อระยะ หนึ่ง เซน เพราะฉะนั้นระยะที่ห่างกัน หนึ่ง เซนเนี่ยนะ มันจะต่างกันอยู่ตั้ง แปดหมื่น โวลต์เลยนะ เพราะฉะนั้นอันตราย เครื่องนี้เวลา มันมีการ process เนี่ยเราก็อย่าไปอยู่ใกล้ ก็มีการต้องมี safety measure คือ ให้ให้คนเนี่ยไม่เข้าไปอยู่ใกล้ๆเนาะ แล้วก็มีการ shield มีการอะไรเป็นอย่างดี ซึ่งไฟฟ้าที่มันความต่างศักย์สูงขนาดนี้เชื้อก็ต้องตายเนาะ แต่ว่าถ้าเราใช้ไฟฟ้าขนาดนี้เป็นเวลานานมันจะร้อน เพราะฉะนั้นก็เลยเป็น pulse ไง เปิดปิด เปิดปิด เปิดปิดนะครับ แม้กระนั้นมันก็จะอุ่นขึ้นเหมือนกัน เพราะฉะนั้นจริงๆแล้ว pulse electric field เขาจะพยายามควบคุมอุณหภูมิให้เป็นต่ำกว่าอุณหภูมิห้อง หรือว่าสูงกว่าอุณหภูมิห้องไม่มาก แต่ไฟฟ้ายังไงก็ทำให้ร้อนขึ้น เพราะฉะนั้น เราจะคุมให้มันต่ำยังไง เราจะเราเอาจะเราจะเอาเฉพาะเอฟเฟกต์ของไฟฟ้า เราจะไม่เอาเอฟเฟกต์ของความร้อน เราก็ต้องมีตัวหล่อเย็น นะครับ ถ้าอาหารร้อนขึ้นเราก็ต้องมี cooling unit มีมี unit ที่ทำความเย็นนะแล้วก็ไปหล่อให้มันเย็นอยู่ใน อุณหภูมิที่เราสนใจเนาะ เพราะฉะนั้นพลังงานที่สูญเสียไปการทำให้อาหารร้อนขึ้นก็จะมีน้อย เราจะเป็นไฟฟ้า ซะส่วนใหญ่ เอฟเฟกต์ของไฟฟ้านะครับ ก็สามารถลดการ เปลี่ยนแปลงทางด้าน sensory ทางด้าน กายภาพลงไปได้ ซึ่ง Pulse Electric Field เนี่ย ตอนนี้กำลังมาแรงเนาะในเมืองนอกนี่เขาก็มีการประเมินแนวโน้มนะที่มาจากเว็บนี้เนาะ ให้ลิงก์ไว้ข้างล่าง ก็ให้ดูอินโฟกราฟิกตรงนี้นิดนึง ที่บริษัทนี้ก็ทำไว้ว่า ตลาดเนี่ยมันกำลังเพิ่มขึ้นนะครับกำลังเพิ่มขึ้นจาก สองพันสิบเก้า ไป สองพันยี่สิบสี่ เนี่ย เพิ่มขึ้นตั้งเยอะนะนะครับ ก็ กำลังเพิ่มขึ้นถึง ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ทีเดียว นะเติบโตกัน ปีต่อปีเติบโตกันขึ้นประมาณ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นั้นก็กำลังบูมขึ้นมา ก็เลยน่าศึกษาที่จะมาใช้งานในเมืองไทย ซึ่ง ก็มีใช้แล้วเนาะสำหรับบางส่วนก็ ส่วนตัวเนี่ย จริงๆผมก็สนใจหัวข้อนี้อยู่ แล้วก็ ในปีนี้ปี สองห้าหกสี่ นะครับ บันทึกเป็นเป็นล็อกไว้นิดหนึ่งว่า มีเอกชนเข้ามาสนใจว่าอยากจะทำตัวนี้ แล้วก็ ทำเป็นสเกลเล็กๆนะครับ เพื่อที่จะเอามาใช้งาน เพราะว่าสเกลใหญ่มันมีขายอยู่แล้ว แต่เครื่องหนึ่งก็เป็นล้านเนาะ บางทีเครื่องที่ลงมาก็สเกลลงมาก็ดาวลงมาก็หลักแสนอยู่ เขาก็มีงบมีงบประมาณแสนกว่าๆหน่อยๆเนี่ยก็ลองทำสเกลเล็กๆดู เพราะว่าอะไร เพราะว่าตัวนี้เนี่ย ถ้าทำเครื่องที่มันสเกลเล็กได้ มันน่าจะมีโอกาสใน market ได้เยอะ เพราะว่ามัน มันสามารถที่จะรักษาคุณภาพได้โดยที่ไม่มีความร้อนไง นะครับ เขาบอกว่าตัว รูปร่างของ Pulse เนี่ย มันมีผลกับการฆ่าเชื้อเนาะ อ่าองค์ประกอบของของเครื่องจริงๆก็ถ้าพูดแบบง่ายๆก็มีแค่นี้เองนะครับ ก็คือมี ตัวจ่ายไฟเนาะมีผ่านมามี มี ตัว resistor ตัวหนึ่งเพื่อที่จะเปลี่ยนแปลงค่าได้ นะครับ เปลี่ยนแปลงค่าได้เพื่ออะไรเพื่อว่าเราจะได้ปรับ ปรับให้ไอกระแสที่มันไหลเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลง มีตัว capacitor อยู่นี้แล้วก็มี discharge switch ซึ่งเวลาที่แตะลงมาก็ครบวงจรแล้วก็มันก็ discharge ปลดปล่อยพลังงาน ที่เก็บใน capacitor ทีหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยกระแสก็ผ่านมาผ่านมาผ่านมา อาหารก็อยู่ระหว่าง ระหว่างขั้วสองขั้วใน treatment chamber ซึ่งถ้าเป็นภาพนี้ก็อาจจะเป็น treatment chamber แบนๆก็มีนะ ลักษณะเหมือน เหมือนจานเลี้ยงเชื้อแบนๆเนี่ย นะครับเป็นไม่ใช่เป็นแก้วนะ เป็นโลหะเนี่ย แต่ว่าทำเป็นทรงแบนอย่างนั้น มีขั้วบนขั้วล่าง แล้วทำเป็น batch ก็มี แต่ที่แบบเป็นท่อตะกี้รูปรูปเมื่อกี้คือเป็นแบบ continuous คือแบบ สูบให้มันไหลผ่านท่ออย่างต่อเนื่อง แต่ไม่ว่าจะเป็น batch หรือ continuous เนี่ยก็จะมีการปล่อย pulse เข้าไป ซึ่ง pulse เนี่ย ถ้าเป็นในรูปนะจะเห็นว่า นี่คือเวลาใช่ไหม ส่วนอันนี้ก็คือตัวพลังงานมัน พลังงานมันอาจจะขึ้นมา แล้วก็ค่อยๆค่อยๆลดลงไปเป็น exponential down แล้วก็ขึ้นมาอีก แล้วก็ลดไป exponential down ขึ้นมาอีกแล้วลดลงไป ขึ้นมาอีกลดลงไป ขึ้นอีกลดลงไปอย่างเงี้ย ตามจังหวะ pulse ของมันก็มี หรือจะเป็น pulse สี่เหลี่ยมก็มีนะครับ ก็คือขึ้นมาแล้วก็คง pulse ไว้ช่วงหนึ่งแล้วก็ลดลงมาเลย แล้วก็ไม่มีสัญญาณแล้วก็เพิ่มขึ้นมาเป็นลักษณะเป็นเหมือนสี่เหลี่ยม เป็นแท่ง เป็นกราฟแท่งก็มี แต่เป็นกราฟ exponential ก็มี ต่างกันยังไงต่างอยู่นะ รูปทรงมันแปลเปลี่ยนไปได้หลายอย่าง หรือเป็นเป็นลักษณะเป็นเหมือนกับเหมือนกับครึ่งของ sine curve อะอย่างนั้นนะเป็นโค้ง ทีนี้ไอ้ตัวรูปร่างของการเปลี่ยนแปลงของกราฟ หรือรูปร่างของสัญญาณไฟฟ้าเนี่ยมีผลกับเอฟเฟกของการฆ่าเชื้อด้วยนะ จริงๆแล้วนะครับ ก็ตัวของตัวของอ่าอะไรนะ pulse แบบอันนี้ไม่มีในสไลด์เนาะถ้าใครมีสมุดก็จดไป ถ้าเป็น pulse แบบที่มันเป็นสี่เหลี่ยมเนี่ยนะครับ มันจะควบคุมได้ง่ายกว่า สร้างวงจรควบคุมได้ง่ายกว่า แต่จะมีผลในการลดเชื้อได้ได้น้อยกว่า pulse แบบ exponential pulse แบบ exponential เนี่ยใช้ลดเชื้อได้ดีกว่า แต่ควบคุมให้มีสัญญาณอย่างเงี้ยค่อนข้างยาก แล้วก็อุปกรณ์มันก็จะซับซ้อนกว่า เพราะฉะนั้นเนี่ย pulse สี่เหลี่ยมใช้กับสเกลเล็กหรือสเกลใน lab เนี่ยโอ้ยเขาชอบมากเลย แต่ในทางในทางอุตสาหกรรมถ้าถ้าเป็นแบบ heavy duty นะแบบ exponential เนี่ยได้ผลในการฆ่าเชื้อได้เยอะนะครับก็มีตามนี้เนาะก็คลื่น square pulse เนี่ยก็อาจจะเป็นแบบนี้นะวงจรมันก็เป็น square square pulse นะครับ ก็เป็น pulse forming network นะครับ ลักษณะของเครื่องอันนี้คือในแง่ของวงจรมัน วงจรไฟฟ้า เพราะตัวนี้มันใช้ไฟฟ้าเนี่ยเนาะช็อตเชื้อ ก็มันจะมี Product มาใช่ไหมผ่านถังเก็บสูบเข้าไป ผ่าน treatment chamber ซึ่งมีไฟฟ้าเข้ามาใช่ไหมซึ่งไฟฟ้าก็มาจากตรงนี้ก็จ่ายไฟฟ้าเข้าไปนะครับ แล้วก็ก็อาจจะมี cooling coil นี่ก็คือมันอาจจะมีอุณหภูมิสูงขึ้นใช่ไหมก็ต้องดึงอุณหภูมิให้มันต่ำลง แล้วก็ไปเก็บ อันนี้ก็จะเป็นแผนภูมิการทำงานแบบคร่าวๆนะแบบกะ ก็จะมีแบบต่อเนื่องก็มี ซึ่งก็อาจจะไปเพิ่มอายุการเก็บของขนมปังนมน้ำส้มไข่เหลวนะแอปเปิลนะครับไอตัวนี้รูปร่างของรูปร่างของ process chamber เนี่ยเมื่อกี้นี้เราพูดถึงแบบที่เป็น batch ที่เป็นตลับใช่ไหมแบบที่เป็นท่อก็มี หรือแบบที่เป็นหัวอย่างนี้ก็มี อันนี้มันเป็นเป็นภาพตัดขวางเนาะแต่ลักษณะมันจะเป็นแท่งตรงกลางขึ้นไป แท่งตรงกลางขึ้นไป แล้วก็ตรงสีเทาอ่อนนี่ก็จะเป็นอีกขั้วหนึ่งแล้วอาหารก็จะถูกสูบเข้าไปในช่องเล็กๆ ช่องแคประหว่างแท่งตรงกลางที่เป็นขั้วหนึ่งกับอาหารที่เป็นสีเทาอ่อนเนี่ย ตัวนี้จะเป็นฉนวนเนาะนะครับ ก็มันก็จะได้รับไฟฟ้าแล้วก็ออกไป อันนี้ก็เป็นหัว เป็นหัวในการแปรรูปอีกอันหนึ่งนะครับ ส่วนอันนี้เป็นแบบเป็นแบบเป็นท่อนะครับ ซึ่งตัวตัวท่อเนี่ยขั้วบวกจะอยู่ตรงกลาง เดี๋ยวเราย้อนกลับไปดู เนี่ยแบบท่อเนี่ย ตรงกลางตรงนี้จะเป็นขั้วบวกนะครับ ส่วนไอ้วัสดุของตรงของท่อตรงนี้จะเป็นขั้วลบ แล้วก็ตรงสีน้ำเงินเนี่ยก็จะเป็นฉนวน ซึ่ง ซึ่งไอ้ตรงขั้วเนี่ยนะ ไม่รู้ในนี้สไลด์นี่จะมีไหม แต่ว่าจะบรรยายอยู่ในวิดีโอเนี่ย ว่าขั้วเนี่ย จริงๆมันทำได้ด้วยวัสดุหลายอย่างเนาะ ทำจากสเตนเลสที่มันเป็น food grade ก็ทำได้ แต่มันจะมีการ มีการกัดกร่อน ของโลหะเหมือนกันออกไปในอาหาร ประมาณนิดหน่อย แต่ว่าเราจะ นานๆไปก็จะก็จะกร่อน เพราะฉะนั้นเราก็จะมีวิธีว่าเราใช้หลักการที่มันเป็น pulse แบบทั้งบวกทั้งลบอ่ะ คือมีเป็นกระแสมันกระแสกระแส เอ ซี ไม่ใช่กระแส ดี ซี อ่ะ เป็นแบบมีบวกมีลบ มันจะช่วยในการลดการกัดกร่อนลงไปได้ อีกอันหนึ่งที่เขาใช้เนื่องจากมันไม่มีพิษเนาะ ก็จะเป็นขั้วแกรไฟต์ แต่แกรไฟต์เนี่ย มันจะมีการกัดกร่อนสูงแล้วเหลือก็ต้องถอดเปลี่ยนถอดเปลี่ยนมันก็จะไม่ค่อยสะดวก อีกอันหนึ่งที่ใช้นะ มีมีตะกี้มีอะไรบ้างแล้ว มีสเตนเลส มีกราไฟต์ ขั้วไฟฟ้าอีกอย่างหนึ่งที่ใช้ก็คือขั้วไทเทเนียม นะครับ ขั้วไทเทเนียม หรือว่าเป็นขั้วไทเทเนียมที่เคลือบแพลตินัม สองอันนี้มันจะมีราคาสูงหน่อยนะ ไทเทเนียมกับแพลตินัม ไทเทเนียมนี่แค่ ไอ้ปีกเครื่องบินนี่ก็ทำได้ไทเทเนียมนะ ไอ้ตะปูที่ยึดปีกเครื่องบินแค่ตัวเล็กๆเนี่ย ก็ตัวละพันแล้ว เพราะฉะนั้นขั้วเนี่ยก็จะมีราคานิดหนึ่ง ยิ่งเคลือบเคลือบพวกแพลตินัมด้วยก็มีราคาสูงนะครับ แต่ทน และการปลดปล่อยสารที่มัน เป็นสารที่มันจะเจือมาในอาหารจะน้อย แต่ว่าเขาก็อนุญาตให้ใช้หมดเนาะระหว่างพวกนี้เนี่ยนะครับ ต่อไปจะเป็น ยู วี อ่า ยู วี แล้ว ตะกี้นี้พูด Pulse Electric Field จริง Pulse Electric Field นี่มีเรื่องพูดอีกเยอะเลยนะ แต่เราจะพูดถึง ภาพรวมเนาะ ยู วี ยู วี มีอะไรบ้าง ยู วี ก็ฆ่าเชื้อในน้ำดื่มนะครับ อย่างที่เห็นเนี่ยเป็น unit ฆ่าเชื้อในน้ำดื่ม มี ท่อน้ำเข้า มีท่อน้ำออก มี ภาษาช่างตัวนี้เขาเรียกว่าตาแมวเนาะ ภาษาอังกฤษคือ side port แล้วก็มองดูข้างในได้ว่าเออน้ำอะไรเป็นยังไง นะครับ อันนี้เมื่อกี้มันเป็นหลอดเดียวเนาะ อันนี้จะเป็นสี่หลอด เห็นไหมอันนี้มีหนึ่ง สอง สาม สี่ ก็เพิ่ม ความเข้มแสงให้สูงขึ้น นะครับ ยู วี จริงๆจะมีเนื้อหา ที่น่าจะพูดอีกเยอะเลย เดี๋ยวเอาไว้ถ้ามีการอัปเดตของคลิปนี้คราวหน้า อาจจะมีการเพิ่มเติมของ ยู วี เข้าไป นั้นจะเห็นว่ากระบวนการนี้เราจบ เป็นส่วนใหญ่ในกระบวนการทั้งหมดที่เห็นภาพรวมเนาะมีทั้ง ใช้ความร้อนก็มี ไม่ใช่ความร้อนก็มี ไม่ใช่ความร้อนก็มีฉายรังสี มี Pulse Electric Field มี พลาสมามีอะไรเยอะแยะใช่ไหมที่เราพูดกันมา ทีนี้พอใช้กระบวนการเหล่านั้นแล้ว ฆ่าเชื้อมาแล้วใช่ไหม ใน minimal processing มันก็ต้องเป็นภาพรวมใช่ไหมเวลาจะพูดถึงกระบวนการนี้ในภาพรวม พอ process แล้วจะต้องเก็บ เก็บในไหนก็ต้องเก็บในบรรจุภัณฑ์ไหม เก็บในบรรจุภัณฑ์มันก็จะต้องมีบรรจุภัณฑ์ที่ดีกับปกติใช่ไหมมันก็จะช่วย keep ความสดมันไว้ได้นาน อย่าง Modified Atmosphere Packaging หรืออีกอันนึงก็เป็น Active Intelligent Packaging ก็มี อาจจะมีการใช้สารกันบูดมาช่วยนะครับ สารกันบูดก็ไม่ใช่สังเคราะห์เนาะต้องเป็นเป็นสารกันบูดจากธรรมชาติ เช่น น้ำมันน้ำมันหอมระเหยจากผิวของเปลือกส้ม หรืออาจจะมีการสกัดจากพืชสมุนไพรบางอย่างที่มันมีฤทธิ์ในการฆ่าเชื้อก็มีหลายอย่างให้เลือกใช้นะครับ และจะมีการใช้เทคโนโลยีอุปสรรคเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเดี๋ยวจะบอกว่าคืออะไรเนาะ โดยคร่าวๆนะในแต่ละอันจริงๆก็มีเรื่องให้พูดเยอะ ถ้าจะพูดก็เป็นหัวข้อเลย แมป นะครับ แมป แมป หรือ Modified Atmosphere Packaging เนี่ย คือบรรจุภัณฑ์ที่มีการดัดแปรบรรยากาศนะครับ อันนี้สไลด์นี่ลืมลบไป ไม่ใช่ควบคุมบรรยากาศ ควบคุมบรรยากาศคืออะไร คือ Control Atmosphere Packaging ย่อย่อว่า แคป นะ ซี เอ พี แคป บรรจุภัณฑ์ที่ดัดแปรบรรยากาศก็ดัดแปรบรรยากาศ ควบคุมบรรยากาศก็ควบคุมบรรยากาศ ดัดแปรเนี่ยมันคือดัดแปรตอนแรกที่มันบรรจุ แต่ควบคุมเนี่ยมันก็จะควบคุมอ่าควบคุมตลอดเวลาที่มันอยู่ในแพ็กเกจนั้น คือควบคุมให้สัดส่วนของแก๊สมันคงที่ตลอดเวลานะครับ แต่ แมป เนี่ยมันมีชื่อเรียกชื่อหนึ่งเพื่อให้มันแตกต่างไปชัดเจนก็คือ Protective Atmosphere Packaging หมายถึงว่าในห่อเนี่ยมันจะมีสัดส่วนของแก๊สไม่เหมือนกับอากาศที่เราหายใจ อากาศที่เราหายใจก็มีออกซิเจนนะครับประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไนโตรเจนประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จริงๆมันไม่ไม่แต่ แปดสิบหรือยี่สิบ เป๊ะ บางส่วนก็จะเป็นคาร์บอนไดออกไซด์เป็นแก๊สเฉื่อยไป เขาก็จะใช้อากาศใช้แก๊สที่คล้ายๆกับอากาศ แต่สัดส่วนไม่เหมือนกันเนาะ ก็มีคาร์บอนไดออกไซด์ มีออกซิเจนไนโตรเจนเหมือนกับบรรยากาศโลกนี่แหละ แต่ว่าแปรเปอร์เซ็นต์ไงนะครับ แต่ว่าแก๊สอื่นที่ใช้ก็มีเนาะที่มันไม่เหมือนกับอากาศ เช่นคาร์บอนมอนอกไซด์ก็ใช้มีการนำมาใช้รักษาสีแดงของเนื้อ มีโอโซนก็ใช้เอทิลีนออกไซด์ก็ใช้ไนตรัสออกไซด์ก็ใช้ฮีเลียมนีออนอาร์กอนก็ใช้แต่สามอันนี้เป็นไงครับ แพงเนาะแก๊สเฉื่อยพวกนี้มันแพงราคาสูงนะครับ อาจจะใช้เพิ่มอายุการเก็บของผักผลไม้บางชนิดได้นะ พวกโพรพิลีนออกไซด์ไอของแอลกอฮอล์ที่เป็นแอลกอฮอล์ที่ทานได้คือแอลกอฮอล์เอทานอลเนี่ย เอทิลแอลกอฮอล์เนี่ยไอของมันจะช่วยในการรักษาพวก ผลิตภัณฑ์พวก bakery product ได้นะ ไม่ให้ราขึ้นผิว เดี๋ยวนี้เวลาเราฉีก ฉีกของตามเซเว่นออกมาลองดมๆซิบางทีมันได้กลิ่นแอลกอฮอล์นิดหน่อยก็เพราะนี่แหละไอแอลกอฮอล์นะครับ ไฮโดรเจนก็ใช้ซัลเฟอร์ไดออกไซด์ใช้ไหมก็ใช้คลอรีน แต่พวกนี้ก็ใช้งานอย่างจำกัดในเชิง commercial ที่ใช้เยอะๆคือนี่แหละคาร์บอนไดออกไซด์ออกซิเจนไนโตรเจนนะครับ คาร์บอนไดออกไซด์จะต้องสูงหน่อย สูงกว่าบรรยากาศข้างนอก มันจะช่วยให้ผักผลไม้หายใจลดลงนะครับ ไนโตรเจนก็ สี่สิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ คาร์บอนไดออกไซด์ สามสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ โดยเฉพาะผลไม้ ผลไม้ด้วยนะครับ แล้วก็พวกเนื้อสัตว์บางชนิดที่มันอาจจะมีไขมันเป็นองค์ประกอบเยอะ หรืออาหารที่มีไขมันเป็นองค์ประกอบองค์ประกอบเยอะ หรือว่าเบคอนสไลด์หรืออะไรอย่างเงี้ย บางทีอาจจะต้องแพ็คด้วยสุญญากาศที่เราเห็นตามซูเปอร์มาร์เก็ตคือใช้ vacuum pack ถูกแล้ว แต่ว่าถ้าจำเป็นจะต้องมีแก๊สในนั้น ก็ต้องกำจัดออกซิเจนให้หมดสำหรับผลิตภัณฑ์ พวกที่มันหืนได้ง่าย ก็อาจจะใช้ไนโตรเจน เป็นแก๊สเฉื่อย flush ลงไปนะครับ หรือเป็น vacuum ก็ถือเป็นอันนี้เหมือนกัน อีกอย่างหนึ่งก็อาจจะใช้คาร์บอนไดออกไซด์ผสมกับไนโตรเจนได้ด้วย ทีนี้ถัดไปจะเป็นพวก Active Intelligent Packaging คำว่า Active Intelligent Packaging คือมันฉลาดยังไงล่ะ ถ้ามัน Active ก็คือว่ามันอาจจะปรับตัวเองได้ สมมุติว่าอาหารนั้นมันมีการมีการระเหยขึ้นมาจากอาหารแล้วมีไอระเหยขึ้นมา ไอระเหยตรงนั้นเนี่ยมันอาจจะผ่านผ่านฟิล์มบรรจุภัณฑ์ออกไปแล้วทำให้กลิ่นรสมันจืดจางไปไหม มันก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงความสามารถในการยอมให้ซึมผ่านได้ตามความเข้มข้นของ volatile พวกนั้นตัวนั้นก็ได้นะครับ หรือแก๊สบางชนิดภายในห่อบรรจุภัณฑ์ได้ บางทีผักผลไม้มันหายใจเนาะมันจะมีเอทิลีนเกิดขึ้นซึ่งเป็นฮอร์โมนเร่งสุกของผักผลไม้เราอาจจะยอมให้เอทิลีนผ่านได้นะครับ ยิ่งเอทิลีนเยอะก็ยิ่งผ่านไปเยอะขึ้นนะถ้ามีไม่แน่ใจมีตรงนี้ไหมนะครับ ต้องไปดูใน survey ว่ามันมีไหม แต่ว่าไอเดียก็คือประมาณนี้ก็คือปรับปรับ property ของตัวเองได้ หรืออาจจะนะครับ อาจจะมีสารที่อยู่ในเนื้อบรรจุภัณฑ์ ซึ่งเป็นสารป้องกันการเจริญจุลินทรีย์ สารป้องกันการเกิดออกซิเดชันหรือสารที่ป้องกันสารที่ช่วยเสริมคุณภาพ ซึ่งพวกนี้ก็จะค่อยๆปล่อย ค่อยๆ release ออกไป ให้กับอาหารปริมาณนิดหน่อยนิดหน่อยนิดหน่อยระหว่างการเก็บและขนส่ง ซึ่งก็จะช่วยในการยืดอายุอาหาร เพราะฉะนั้นพวกนี้มันก็ยิ่งไปเสริมให้กับกระบวนการไม่ใช่ความร้อนที่เราพูดถึงกันมาเนี่ยทำให้อาหารมันเก็บได้นานขึ้นด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นอะไรบ้างที่เขาใช้ใส่ในพวก Active Intelligent Packaging เราจะเห็นซองของของที่กำจัดออกซิเจนนะเวลาเรากินอะไรดีล่ะ กินพวก snack ญี่ปุ่นบางห่อเนี่ย เราจะเห็นอ๋อนี่ มันเป็นซิลิก้าเจลไว้ดูดความชื้น และอีกห่อหนึ่งสีขาว เอ๊ะอะไรนะ หวังว่าคงไม่มีใครฉีกซองมาแล้วโรยเล่นนะ เพราะอันนั้นน่ะ ผมเคยทดลองฉีกออกมา มันก็จะเป็นดำๆเนาะ ไอ้นั่นคือตัว oxygen scavenger นะ ก็คือเป็นตัวดูดออกซิเจนนั่นเองนะครับ ดูดออกซิเจน คือให้ในในในถุงเนี่ยไม่มีออกซิเจน มีตัวดูดคาร์บอนไดออกไซด์นะครับ หรือตัวสร้างคาร์บอนไดออกไซด์ก็มีนะ ตัวปล่อยไอแอลกอฮอล์ มันจะมีห่อที่ใช้ค่อยๆปล่อยแอลกอฮอล์มาใน ตะกี้ว่าอะไรนะ พวกที่มันเป็น bakery product ขนมปัง ขนมปังที่อบมาอย่างฟาร์มเฮาส์อย่างอะไรเงี้ยนะครับ พวกนี้ใช้ได้ หรือตัวปล่อยเอทิลีน ตัวปล่อยความชื้นเพื่อไม่ให้อาหารมันชื้น ไม่ให้อาหารมันแห้งเกิน ตัวปล่อยพวกสาร anti ฆ่าเชื้อจุลินทรีย์นะครับ ในวัสดุ packaging หรือว่าอาจจะเป็น packaging ที่ถ้าอุณหภูมิเปลี่ยน มันก็สมบัติเปลี่ยนก็มีนะครับ อันนี้ก็จะมีเกี่ยวกับ packaging มา ต่อไปอันสุดท้ายนี้ก็คือ Hurdle Technology Hurdle Technology เขาพูดถึงคำว่าเทคโนโลยีอันนี้ไม่ได้หมายถึงว่าเป็นเครื่องเป็นอะไรเขาพูดถึง concept แนวคิด ว่าอ๋อกว่าเชื้อมันจะเอาชนะอุปสรรคในการเจริญมันได้นะ แต่ละอย่างมันก็เหนื่อยเนาะถ้าเชื้อเป็นคนคงจะเหนื่อย เหมือนคนกระโดดข้ามรั้วเนาะรั้วแต่ละอันก็เป็น hurdle อ่า hurdle คืออุปสรรคทีนี้อุปสรรคอันแรกจะเป็น พี เอช ความเป็นกรดเป็นด่างอุ้ยกว่าจะแบ่งตัวได้ก็ต้องแบบสู้กับความเป็นกรดเป็นด่างที่อาจจะไม่เหมาะกับมันหรืออาจจะอุณหภูมิ อาจจะเป็นอะไรต่างๆ เพราะฉะนั้น hurdle ต่างๆ ของการที่เชื้อจะเจริญเนี่ยก็สรุปไว้ในตารางว่าเออมีอุปสรรคต่างๆคำว่าอุปสรรคต่างๆเนี่ยก็เช่นเมื่อกี้เนี่ยมี electric field มี ยู วี มีอะไรก็เป็น hurdle เนาะทางกายภาพ hurdle ทางกายภาพเคมีก็อย่างเช่นพวกไอไอแอลกอฮอล์พวกคาร์บอนไดออกไซด์พวกกรดแลคติกอย่างนี้ก็เป็นการหมักแหนมอย่างนี้ก็เป็น hurdle เพราะว่าไอตัวกรดแลคติกที่ตัว lactic acid bacteria มัน generate ระหว่างหมักแหนมมันก็จะกันไม่ให้ตัวอื่น มันก็จะเป็นอุปสรรคของเชื้อตัวอื่นที่จะเจริญทำให้ culture ของเชื้อที่ผลิตกรดแลคติกมันเป็น culture เด่นนี่เป็นต้นนะครับ มีฟีนอลโอโซนอะไรก็ว่าไป แล้วก็มีตัวที่มาจากจุลินทรีย์ไหมเช่น ตัว antibiotic พวกสารปฏิชีวนะจากจุลินทรีย์ หรือสารฆ่าเชื้อจุลินทรีย์เขาจะเรียกว่า bacteriocin คือสารฆ่าเชื้อจุลินทรีย์นะครับ หรือว่าเป็นจุลินทรีย์อื่นที่แย่งเจริญนะตะกี้เช่นอะไรนะ lactic acid bacteria ใช่ไหมก็เป็น competitive flora นะครับ หรือเป็นจุลินทรีย์ที่มีการป้องกันอาหารชิ้นนั้นอาหารชนิดนั้นได้ อันนี้ก็จะเป็นอุปสรรคต่างๆทั้งหมด ต่อการเจริญของเชื้อที่เราไม่ต้องการใช่ไหมจริงไหม หรือการแช่เย็นเนี่ยอุณหภูมิต่ำเนี่ย low temperature ก็ถือเป็น hurdle เหมือนกัน เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือนิยามว่า hurdle คืออะไร อันนี้เขาก็วาดเหมือนกับว่าอ๋อถ้าเชื้อมันเหมือนคนกระโดดข้ามรั้วเนาะ เชื้อกระโดดตึ้งข้ามรั้วมาได้อ่าแรกอ๋อไม่ค่อยเหนื่อยเนาะ ตึ้งขั้นที่สองอุ้ยพ้นมานิดนึง ตึ้งขั้นที่สามก็ยังพ้นอยู่ขั้นที่สี่ก็เริ่มเหนื่อยแล้วเนาะ ขั้นที่ห้าอาจจะไม่พ้นก็ได้นะ hurdle แต่ละตัวก็จะมีจะมีตั้งแต่การแช่เย็นมีตั้งแต่การปรับ water activity ความชื้นในอาหารปรับ พี เอช ในอาหารใช่ไหมครับ ปรับ redox potential นะครับใส่สารกันเสียไหมอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้น hurdle แต่ละตัวเนี่ยเชื้อแต่ละตัวเนี่ยอาจจะทน hurdle แต่ละอย่างไม่เท่ากันเช่นเชื้อ A ทนได้เกือบเกือบหมดเชื้อ B แค่เจอเนี้ยปรับความชื้นไปก็ตายละไอ้ตัวนี้อาจจะทนหน่อย ผ่านทุก hurdle ทุกๆอุปสรรคมาได้หมดอย่างนี้ก็อาหารก็อาหารก็เน่าเสียได้แต่อาจจะช้าลงไปนิดนึงอย่างนี้เป็นต้นนะ นี่ก็จะเป็น hurdle ต่างๆนะครับที่เขาใช้ อ่ะก็มาถึงตรงคลิปนี้อาจจะสั้นหน่อยมาถึงตรงสิ้นสุดการบรรยายของหัวข้อ Minimal Process จริงๆแล้วนะครับ ก็จะแนะนำหนังสือเพราะว่า ชั่วโมงในการพูดมันค่อนข้างน้อยแต่เนื้อหาที่มีโอ้โหเป็นทะเลเลยเนาะ ไปอ่านเสริมเพิ่มเติมเองด้วยเนาะนะครับหลังจาก การเรียนหัวข้อนี้ไปสอบไปแล้ว ก็จะแนะแนวทางว่าเราต้องเราโตแล้วเราต้องศึกษาด้วยตัวเองเหมือนเหมือนตักมาเสิร์ฟส่วนหนึ่งแต่มัน self-service ก็ส่วนหนึ่งเพราะฉะนั้นให้ไปอ่าน สี่ห้า เล่มนี้นะครับก็ค่อนข้างจะดีทีเดียวก็เลยเอามาแนะนำเล่มหลักนะครับเล่มหลักที่พูดถึงครอบคลุมที่สุดคือเล่มนี้นะครับ Minimal Processing Technology in Food Industry นะครับของโทมัส ของโทมัสอ่า อะไรนะออลซึนนะครับแล้วก็ คนนี้นะครับของ ซี อาร์ ซี ต่อมาก็จะเป็น Packaging ที่บอกว่าเป็น Packaging สำหรับ Minimal Processing แล้วก็ Non Thermal Processing Ultrasound ก็แยกไปนะ Ultrasound ใช้ประโยชน์อะไรบ้างจริงมีอีกเยอะเลย นะครับแล้วก็ ไอ้ กระบวนการแปรรูป ที่ไม่ใช่ความร้อนเนี่ย ส่วนหนึ่งก็จะเป็นกระบวนการแปรรูปที่เพิ่งคิดค้นกันขึ้นมาไม่นานไม่นานนี่อาจจะ ยี่สิบสามสิบ ปีเหมือนกันแต่มันเพิ่งเอามา เพิ่งมาบูมอย่างเงี้ยเขาจะเรียกกระบวนการเหล่านี้ว่า Novel Food Processing ถ้าใช้คำนี้หานะ Novel Food Processing ก็จะเจอพวกนี้แหละนะครับ Pulse Electric Field เป็นพวก อ่าอะไรที่ว่ามี อ่าพลาสมาเย็นมีอะไรอย่างเงี้ย แต่พวกพวกกระบวนการใหม่ๆเหล่านี้สักวันหนึ่งมันก็อาจจะกลายเป็นกระบวนการเก่าก็จะมี Novel อันใหม่เข้ามานะครับ ก็จะมีทั้ง Novel ที่เป็นทั้ง Thermal และ Non Thermal Technology อันนี้ก็ดีเล่มนี้ นี่ก็จะไปเกี่ยวกับ Hurdle นะครับ อ่ะให้ textbook ไปแล้ว ให้ อ่าในในสไลด์ชุดนี้มันก็จะมี paper ใช่ไหมหลายอันเลยที่น่าสนใจก็ยกตัวอย่างมา เนื้อหาในสไลด์ก็ส่วนหนึ่งที่จะเอาไปสอบ แต่มันก็เป็นเชิงคร่าวๆเท่านั้น เพราะฉะนั้นให้ทุกคนน่ะ หลังจากนี้ผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าให้ไปอ่านพวกนี้เสริมเพิ่มเติม แล้วก็มาคุยกันได้นะ เพราะผมสนใจเรื่องนี้เหมือนกัน ช่วยกันอ่านช่วยกันเจออะไรก็เข้ามาแลกเปลี่ยนกัน อยากจะเป็นอย่างนี้มากกว่านะครับ เพราะฉะนั้นการเรียนในในปีการศึกษาหน้าผมจะทำคลิปต่างๆเหล่านี้ไว้ แล้วพอถึงชั่วโมงจริงๆ ก็เอามา discuss กัน น่าจะได้ประโยชน์มากกว่าครับ ก็ขอจบการสัมมนาเอ้ยไม่ใช่ ขอจบการบรรยาย แต่เพียงเท่านี้ กลายเป็นสัมมนาไปซะแล้วนะครับ อ่ะ แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ